ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างจะมาให้ดูกางเกงที่เป้าแตกนะครับ สาเหตุคือกางเกงพวกนี้เขาเย็บเป็นโหลๆนะครับเพื่อนๆ เขาก็จะไม่แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้ายที่เขาเย็บจะเป็นแค่เส้นเดียวนะครับ จริงๆแล้วขาในตั้งแต่ช่วงต้นขาถึงเป้านะครับ เราจะต้องเย็บ สองถึงสาม รอบเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งคือเป้าหน้าเขาหักมากนะครับ ตัวนี้คือกางเกงที่แพทเทิร์นไม่สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงที่เย็บตรง กลางเป้านะครับ เขา แทบจะหลุดเข้าไปในตะเข็บโพ้งแล้วนะครับ อันนี้คือ กางเกงที่ทำแพทเทิร์นไม่ดีนะครับ เสี่ยงที่ผ้าจะขาดได้นะครับเพื่อนๆ หลังจากเย็บไปรอบแรกนะครับ เราจะเย็บตั้งแต่ต้นขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เย็บต้นขา บนเข่านิดหน่อยก็ได้นะครับ เย็บไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับเพื่อนๆ ความถี่ห่างอยู่ประมาณ สามก็ได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องถี่มากนะครับ ครับ เราก็จะเย็บ เป็นรอบที่สองนะครับ จนถึงประมาณบนเข่านะครับเพื่อนๆ พอเย็บถึงบนเข่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปย้ำตรงเป้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ การเย็บกางเกง ตรงเป้าหน้าเป้าหลังนะครับเพื่อนๆ ขาในนะครับ ช่วงเป้านะครับ จะต้องเย็บให้แน่นหนาพอสมควรนะครับ อย่างแรกคือป้องกันการแตกนะครับเพื่อนๆ อย่างที่สองก็คือเพื่อความแข็งแรงนะครับเพื่อนๆ เวลาสวมใส่ก็จะดูดีมากกว่าที่เราเย็บแค่รอบเดียวนะครับ บางครั้ง ผ้าไม่แตกนะครับ แต่ว่าด้ายเขายืดนะครับ ก็จะเห็นเป็น จุดๆนะครับ ตรงนี้ เป้าหลังเขาขาดด้วยนะครับ ช่างก็จะเย็บเป้าหลังให้สองรอบนะครับ เย็บเป้าหลังสองรอบแล้วช่างก็จะทับคิ้วคืนให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คืองานโหลแท้ๆเลยนะครับ คือเขาจะไม่แข็งแรงเลยนะครับ ไม่มีตะเข็บไหนที่แข็งแรงเลย จริงๆกางเกงพวกนี้ซื้อมาแล้วต้องมาย้ำตะเข็บก่อนถึงจะใส่ได้นะครับ ทำงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แข็งแรงเรียบร้อยสวยงามนะครับ ทั้งตะเข็บ กลางเป้าแล้วก็ตะเข็บเป้าหลังนะครับ การเย็บงานพวกนี้ใช้แค่ด้ายธรรมดานะครับเพื่อนๆ อย่าใช้ด้ายมันนะครับ พอด้ายมันนอกจากด้ายจะไม่ขาดผ้าจะขาดแทนนะครับ และอย่าใช้ด้ายเส้นใหญ่เกินไปนะครับ เบอร์หกสิบก็พอนะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ